Hobby Bear สวัสดีครับ สวัสดีวันตรุษจีนครับ Happy Chinese New Year ขอให้ปีงัวทองนี้เพื่อนๆ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขกันทุกคนนะครับ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ กันทุกคนเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Hobby Bear ด้วยนะครับกงสีฟ้าชัยครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว เจ้านี่ครับ มันคือ Pikachu Cos เซนเซย่าครับตัวที่ผมสั่งไปเนี่ย เป็นเจ้า Pikachu Cos กับ God Cos Taurus นะครับ Taurus เดบารันนั่นเอง ที่ไม่ยกกล่องขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังก่อน คือตอนที่สั่งไปเห็นในรูปก็มือลั่นสั่งไปเลย น้องน่ารักอยากได้ เขาบอกว่าตัวไม่ใหญ่ค่ะ ตัวเล็ก40 เซน40 เซนครับ แต่ดูกล่องที่ส่งมาให้ผม โอ้40 เซน เจ้านี่มันคืออะไรอ่ะ กล่องใหญ่มาก อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าไม่แกะดูข้างในก็ไม่รู้ว่าจะ 40 เซนจริงไหม ต้องขอบอกก่อนนะครับว่างานลายนี้ก็คืองานพวกงาน figure งานลายเส้น เอ้ยงานลายเส้นว่ะ งานเรซินเนี่ย ผมเพิ่งเคยเล่นตัวนี้เป็นตัวแรกนะ เหตุผลที่สั่งมาเพราะว่าผมชอบเจ้าปิกาจู แล้วผมก็ชอบเซนเซย่าบังเอิญว่ามันมา cross ด้วยกันแล้วแบบว่าดูมันอลังการดีอะสวยดีอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะเจ้ากล่องเนี้ยพร้อมๆกันแล้วดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไง ไปแกะกันเลยเอาละครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลย ผมก็ยังไม่ได้แกะก่อนเหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่า 40 เซนของเขาเนี่ยทำไมมันอลังการขนาดนี้โอ้อึ๊บปึ๊บปึ๊บอู้โอ้ยผมคุยกรีดแรงเป็นรอยไปเลย โอ้ยทำไมกล่องใหญ่จังเลยอะเดี๋ยวนะ เฮ้ย หู เอาลงไปก่อนลูก โอ้ กล่องใหญ่มาก อ่ะเจ้ากล่องนี้นะครับ ก็คือกล่องเจ้า Pikachu Cos กับ Taurus อันเดบารันนะฮะ เป็นของงานค่าย Mask Studio นะครับ มาแกะข้างในกันอีกที ว่าจะเจออะไร อึบ อึบ โอ้ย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  อึบ เฮ้ย <laughs> เจอโฟม โอ้ เฮ้ย เอาจริงๆนะ นี่ครั้งแรกของผมเลยนะ กับงานพวกงานเรซิ่นพวกเนี้ย ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันจะเป็น แยกชิ้นมาให้อย่างเงี้ย แล้วผมจะแกะยังไงอะ อ่ะ มา อันแรกเนี่ยเป็นฐานนะฮะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นฐานนะ ฐานของตัวปิกาจูนะฮะ แล้วก็นี้ <laughs> เฮ้ย สีสวยนะ นี่มีออกมาให้ดูก่อน นี่ เห็นไหม เป็นปีกของเจ้า Taurus นะครับ เพราะมันเป็น God Cos เนาะ God Cos มันจะมีปีกนะฮะ เฮ้ย เก็บรายละเอียดมาดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมเก็บลงถุงไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ มี2ปีกนะฮะ เอาเก็บกลับเข้าไปก่อน เดี๋ยวมันหายไม่ใช่อะไร นี่ อันนี้เป็นตัวประกอบปีกด้านหลังนะฮะ เฮ้ย ทำออกมาดีอ่ะ อันนี้หางไอ้จู้นะฮะ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นหัวไหล่นะครับ นี่ เกาะตรงหัวไหล่นะฮะ โอ้เกาะชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็อันนี้ก็ปีกอีกนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่ สีสวยนะ หยิบเอาไม้ดูอีกก็ได้ มันเป็นทองแบบ ถึงมันไม่ประกาย แต่มันก็ลงดีเทล ลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลงไล่น้ำหนักสีมานะฮะ เข้มไปอ่อนอย่างเงี้ย มีอะไรอีก มีหลุมนี้ หลุมนี้คืออะไร หลุมนี้ก็คือหัวไหล่อีกนะฮะ เห็นไหมเอ่ย แล้วเนี้ย อ๋อ อันนี้ เป็น number นะฮะ เป็น number แล้วอันเนี้ย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพวก กาว ถ้าชิ้นส่วนมันหลวมให้เอาตัวนี้อุดนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น effect parts แล้วก็เอฟเฟกต์หินนะฮะ โอ้ยเนี้ยมันจะหายไหมอ่ะ ผมจะรู้ไหมว่าประกอบยังไงเนี่ย มาหลุมนี้ล่ะ โอ้ อุ้ยหนัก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  หนัก หนักไม่พอ โอ้เดี๋ยวขอตะลึงแป๊บ โอ้ยังสวยอะ นี่นะครับ นี่คือเจ้าปิกาจู หูหนักอะ เฮ้ย40 เซนตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> วัดจากตรงไหนวะเนี่ยโอ้ แล้วก็มี อันนี้มือนะฮะ เดี๋ยวคงจะต้องประกอบกลับเข้าไป แล้วดูเขา โอ้ เฮ้ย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  ไม่เคยประกอบงานนี้ไม่เคยเล่นงานนี้เฮ้ยสวยอะ สวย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 มีอีกไหมอะ เดี๋ยวนะผมขอรื้อข้างล่างก่อนหมดแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่แค่นี้ครับ โอ้ โห เฮ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ยตัวเบลอเลย อ่ะมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาประกอบเจ้านี่กันเลยดีกว่านะครับว่าประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลย ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ต่อเจ้า Pikachu Cos God Cos Taurus เสร็จแล้วนะครับโอ้ที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวฐานมันมีไฟด้วยอ่ะโอ้ สวยอ่ะ เฮ้ยผมเพิ่งเคยต่อ <laughs> ผมเพิ่งเคยเล่นงานพวกนี้นะ ถามว่าต่อยากไหมคือแอบต่อยากนิดนึงตรงที่ว่า มันไม่มีคู่มือมาให้แล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนเสียบอันไหนก็ต้องมานั่งงมพนำว่าต้องเสียบอันไหนบ้าง แต่ก็ จนแล้วจนรอดก็ต่อสำเร็จเป็นตัวนะครับ เฮ้ย โดยรวมโอเคเลยอ่ะสวยใช้ได้อ้อผมไม่ได้ติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กาวเหนียวเหนียวที่เขาให้มานะฮะผมแค่ใช้ไอเนี้ยเทปกาวสองหน้าเนี่ย แปะให้มันอยู่ประกบเป็นตัวเท่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวประกอบเสร็จผมก็คงเก็บลงกล่องผมไม่มีที่ตั้งมัน <laughs> ที่สำคัญเจ้านี่ ถามว่า สวยไหมสวยสวยมากเลยแหละการลงสีของเขามีการเล่นสีก็คือเข้มไปอ่อนอย่างเงี้ยหลายๆจุดนะฮะแล้วก็สีทองโอเคแหละถูกใจอะถามว่าถูกใจไหมถูกใจมากเลยแหละ แล้วที่สำคัญน้องหนักมากเนี่ยหนัก หนักอึ๋งเลย อยากจะหมุนโชว์ให้ดูทั้งตัวนะแต่เดี๋ยว ค่อยเอาเจ้านี่ไปขึ้นฐานหมุนแล้วก็ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรขึ้นฉากแล้วมาถ่ายให้ดูดีกว่าแต่ความประทับใจ แน่นอนครับผมสั่งตัวที่2แน่ ชอบ เฮ้ยสวยสวยจริงอะไรจริงแล้วยิ่งถ้าใครเป็นแฟนโปเกมอนแล้วเป็นแฟนเซนเซย่าด้วยแล้วนะ เฮ้ยไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด แต่ขอบอกเลยว่า จะจำไว้เลยว่าสินค้าเรซินถ้าบอก40เซนทำใจไว้เลยว่ามันใหญ่มาก คือความรู้สึกเนาะคนเคยเล่นงานกันดั้มคนเคยเล่น งานพลาสติกคิดพอบอก40เซนอ๋อไม่เท่าไหร่เองอ่ะมันตัวนิดนึงเองอย่างมากก็สูงเท่ากับ1ต่อ100นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาเจอเนี่ยมันไม่รู้ว่าวัดจากทางนี้40เซนหรือวัดจากทางนี้40เซน ออกมาเป็นอลังการขนาดนี้ โดยส่วนตัวผมยกนิ้วให้เลยผมชอบในความรู้สึกผมนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้ไปขึ้นแท่นหมุนไม่รู้จะหมุนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วก็ มาดูกันว่า น้องจะเท่ขนาดไหน ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน Pikachu Cos God Cos Taurus ตัวนี้ อ๋อลืมบอกไปจากค่าย Mask Studio ครับ เฮ้ยครั้งแรกที่เล่นงานเรซินโอ้ผมประทับใจมาก ถึงแม้ว่า จุดในการเสียบมันจะไม่ใช่แม่เหล็กก็ตามนะมันจะต้องใช้กาวเหนียวๆที่เขาให้มาแปะหรือว่าบางคนอาจจะใช้กาวยางกาวร้อนแปะเลยก็ได้ แต่โดยส่วนตัว อ๋อโอเคนะโอเคเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็งานเขาทำออกมาได้ดีมากเลยอะ โดยเฉพาะเนี่ยรายละเอียดตามคอสเนี่ยผมชอบนะ เก็บความรู้สึกให้ เก็บความรู้สึกของความเป็นทอรัสอันเดบารันได้ดีมากโอ้ลุงเป็นลุงไอ้เต้ายืนกลางไอ้เนี่ยอะไรวะเกตฮอลไม่รู้ถูกไหม <laughs> นั่นแหละน่ารักเลยแหละแล้วพอมารวมกับปิกาจูอีก เฮ้ย มึงเป็นไอ้เต้าที่น่ารักมากจูเอ้ย จูเป็นทุกอย่างแล้วลูก <laughs> เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเหมือนผมไหมว่าไอ้จู้เนี่ยมันเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆมัน collab กันทุกอย่างทุกซีรีส์จริงๆนะ <laughs> แต่สำหรับซีรีส์นี้ตัวนี้ผมยกนิ้วให้เลย ใครมีกำลังใครมีโอกาส ชุดนี้ซีรีส์นี้ควรเก็บครับสวยครับ ตัวต่อไปผมแง้มหลอกเลยผมที่ไปแล้วตัวต่อไปเป็นไลบ้าโดโก้ครับ ไม่รู้ว่างานจะอลังขนาดนี้ไหม อ๋อถ้าได้ขนาดนี้โอเคเลยแหละ แต่ถ้าอย่างนี้นะเอาไปตั้งที่บ้านผมเนี่ยมีน้ำแดงตั้งอันหนึ่งนะ <laughs> มีคนมากราบไหว้แน่ๆครับ <laughs> เอาละครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะครับหรือจะเข้าไปพูดคุยกับผมได้ที่ Facebook Home Hobby Bear ครับ Home Hobby Bear Hobby Bear มี Facebook เพจเอ้ย ลิ้นพัน Hobby Bear มี Facebook Fanpage แล้วนะครับเข้าไปพูดคุยกันได้ อ่ะ เอาเป็นว่า วันนี้ก็อิ่มเอมใจสุขกับความทองของมัน <laughs> อ่ะไปละก่อนจะไปก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Hobby Bear ด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสวมแมสก่อนออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆนะครับเพื่อ สุขภาพที่ดีของทุกคนครับอ่ะไปละบ๊ายบายกูจะลื้อมันลงกล่องยังไงเนี่ย <laughs> บ๊ายบาย Hobby Bear